อ่ะ อ่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเราอยู่หัวกับการเล่นเกม มือสโก้ กับใครครับกับใครครับกับใครครับกับใคร ผมจะเรียกเขาสั้นๆว่า TPT นะครับส่วนผมซึ่งวันนี้ใช้ ชื่อช่องอ่านยากมากเลย มาตกลงเขาอย่างเงี้ย จะยิงหัวแกให้เละเลย ระเบิด เราก็เลยบอก ทุกอย่าง
โกโก้
แล้วระเบิดที่ไหนปาก็อยู่ฝั่งตัวเองด้วย ทุกคนเดี๋ยวให้คุณทันเขาเล่าว่าตอนฉากสุดท้ายก่อน
ข้าวกลางวันนะ
ยังไม่อยู่ครับแต่ทุกคน เดี๋ยวทันในบทดีว่าตอนฉากสุดท้ายอ่ะตอนที่น้องในใกล้ตายอ่ะน้องในกรี๊ดหนักมากอ่ะเห็นเราวิ่งมาเราโบสีปึ้งจบเลย มันอยู่ตรงนู้นเราเห็นอยู่เราเห็นอยู่เราเห็นอยู่ ลอยมาเชือกเชือก เอ้ย ไม่ต้องทิ้งกูหรอก ทุกคนจะสงสัยนะครับงานภาษาไทย ใคร ถามหน่อยใครอยากเจอระเบิดเวลาบ้างไหมอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงรถเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้จริงๆ อุ้ย แกจะได้เจอระเบิดเวลาอย่างแน่นอน โอ้จริงๆเลย อืม มานี่ มานี่มานี่ น่าจะพ้นกระสุนกูได้หรือเปล่าเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง จบ ไม่ต้องเล่นมุก ไม่ต้องเล่นมุกเพื่อน ไม่ต้องเล่นมุกเลย ไอ้ ขอบคุณนี่เป็นโคศกให้ผมวันนี้นะครับขอบคุณมาก เอ้ยทัน ทันทัน ทันทันนายรู้เลยไหมอะไรต้องการความอยากสูงหรือไม่ทัน อ้า มันอยู่ไกลกู
โกโก้
หยอกกูไม่ แบกคิว แบกคิว แบกคิวเออจีหอยเกมมิ่งรู้จักว่าจีหอยเกมมิ่งเหรอรู้จักเปล่า จีหอยเกมมิ่ง แป๊บนึงทันทันมานี่หน่อยทันมานี่หน่อยทันทันทันมาหาเราหน่อยทันมาหาเราแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาหาเราหน่อยทัน ลงมาหาเราหน่อยทัน เราว่าน้องนายน่าจะปาระเบิดม่วงแล้ว เดินไปอย่างช้าๆ ขอบคุณมาก ที่แกมาเก็บงานกู แป๊บนึงยิงศพก่อนไม่ต้องไว้อะไร ขอบคุณมากฉัน ไม่ต้องได้กินกูหรอก เลยเห็นแล้วเห็นแล้ว ระยะของระเบิดอะฉันสามารถวัดได้จากองศาในการป่าไม้ไงเหรอ มันอยู่ตรงนู้นนะมันอยู่ตรงนู้นนะ มันอยู่ตรงนู้น ลงมือครับ <laughs> เอางี้ให้น้องนายเลือกว่าเราห้ามไม่แต่ห้ามเราเล่นตัวอะไรแต่ให้น้องนายเลือกก่อน
โกโก้
เพราะอะไรรู้ไหม เออกูก็ต้องลุมมึง ได้แป๊บหนึ่ง
โกโก้
โอเค
โกโก้
คลิปแรกที่ผมเคย เมื่อไหร่ตัวคลิปเองจะออกฮะ ฮะ เมื่อไหร่คลิปมันจะออกทัน เมื่อไหร่คลิปมันจะออกทันหยุดอยู่นี่ เออ เวลา ไม่คือเรากะจะเดินเข้าไปในตรงนั้นแต่กูลืมไปว่าที่มันไม่ถึง
โกโก้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว ตื่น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  ตื่น ตื่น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  ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเบต้าเขาเลยทีเดียว เอาเลย เรคเวียม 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 เวียม โอเลเวียมเลคเวียมเรคเวียม เห็นละเห็นละ อย่าไปไหนดิเฮ้ย
맞아. 고 고.
นี่นั่นตัวเมนิกนายใช่ไหมบอกเรามาก่อนได้ไหม นั่นตัวเมนิกนายใช่ไหมเพื่อน ฉันอยากเข้าไประเบิดเวลาอัดหน้าแกจริง
고고.
ตื่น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  ฉันไม่เอาอะไรเอาแต่ลิขสิทธิ์อย่างเดียวนะไม่เหลือละชีวิต มึงอย่ามาวันนี้ ทุกคนอาจจะรำคาญเสียวนิดนึง
맞아. 고.
อย่าออกไปหยุดเดี๋ยวนี้ ช่วยหนูด้วยอย่าออกไป เอื้อ กูน่าจะโดน เปลวเร็วเร็วเร็วเปลวเปลวเปลว วี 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 ไม่ต้องได้ยิงเลยครับนายไม่ต้องได้ยิงอ่ะทัน อุ้ย ทันบอกให้กูได้ยิงเฮ้ยพี่เจอ หมดมุก หมดมุกอะ ตึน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  ตึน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  ไม่ต้องเล่นมุกเลย อยู่เดี๋ยวนี้นะทัน ครึ่งซี่มันยังเอาคิดดู เตรียมตัวแตกได้เลย
고 고.
เตรียมตัวแตกเลยคุณจี คุณจีไม่ เอ้ย อย่า อย่า ฉันรอดแล้ว เย้ฉันรอดแล้ว โอ้กูปวดหัว กูได้ปวดหัวเกินมาก ปวดหัวกระจาด
โ
โอ้ดมกาวสดชื่น
กโก้
การบอกเตรียมตัวช่องมือติดเหลืองเลยเก่า ออกมาเดี๋ยวนี้ทัน ประธานโทษ ประธานโทษแป๊บหนึ่ง เอานี่ เดี๋ยวจริงไหน โอเคทุกคนก็ถือว่าเป็นคลิปเพียงเท่านี้โดยการที่พวกเราพ่ายแพ้นั่นเองนะทุกคนเบย